สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ พูดถึงรถเก๋งของ BMW เนี่ยนะครับ หลายคนก็มักจะคิดว่าต้องเริ่มต้นด้วยซีรีส์ 3 ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เขามีตั้งแต่ซีรีส์ 3 ซีรีส์ 4 ซีรีส์ 5 ซีรีส์ 6 ซีรีส์ 7 แล้วก็มีซีรีส์ 8 แต่ว่ามาวันนี้เนี่ยต้องลืมความคิดนั้นไปก่อน เพราะว่า BMW ประเทศไทยมีรุ่นที่เล็กกว่าซีรีส์ 3 เริ่มต้นก่อนจะถึงซีรีส์ 3 นั่นก็คือซีรีส์ 2 ครับ ในตระกูลของซีรีส์ 2 คันนี้ที่ผมขับอยู่คือ 220i M Sport ในตัวของซีรีส์ 2 เขาเองเนี่ย ผมว่าจริงๆแล้วแหมมันจะบอกว่าเป็นเหมือนรถซีดาน คือด้วยรูปทรงเป็นรถเก๋งซีดานแหละ แต่เป็นซีดานสไตล์ด้านหลังเหมือนสปอร์ตคูเป้คือออกแบบให้มันดูสปอร์ตให้มันดูโฉบเฉี่ยว ขับใช้งานในเมืองคล่องตัวกระทัดรัดปราดเปรียว ขับสนุกการออกแบบประตูนะครับทั้ง 4 บานจะเป็นแบบไม่มีขอบประตู แล้วก็เรื่องของเส้นสายการออกแบบภายนอกเนี่ยพยายามให้มันดูโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวมากที่สุด ในตัว 220i M Sport ตัวนี้ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะถูกกว่าซีรีส์ 3 ตัวดีเซลเนี่ยอยู่ประมาณ 400,000 บาทโดยประมาณคร่าวๆนะครับเพราะนั้นคนที่อยากจะใช้ BMW ก็เริ่มต้นจากซีรีส์ 2 ตัวนี้ได้ 220i ตัวนี้แต่ผมมองว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเหมาะก็คือกลุ่มของพวกนิสิตนักศึกษานะครับฟังก์ชันนี้มีนะครับในซีรีส์ 2 ก็คือเรื่องของการสั่งการด้วยเสียง เมื่อกี้ผมแค่พูดคำว่า BMW ปรากฏว่ารถเนี่ยอ่านว่าผมกำลังจะคุยด้วย ก็เลยตอบกลับมาว่าผมต้องการอะไรนะฮะก็เพียงแต่กดปุ่มรูปไมโครโฟนตรงนี้ปิดเข้าไป ถ้ากดอีกทีนึงก็คือสั่งการด้วยเสียงใส่เข้าไป จะเร่งวิทยุเร่งแอร์นะจะให้ทำระบบนำทางอะไรก็จัดการได้หมด หน้าจอต่างๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นแบบดิจิตอลนะครับก็ปรับไซส์ลดไซส์ลดขนาดลง แต่ว่าตัวเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยยังคงใส่ให้ไว้เหมือนเดิม ภายในห้องโดยสารเนี่ยต้องบอกว่าก็ดูสปอร์ตดูทันสมัยแหละนะแต่ว่าห้องโดยสารด้านหลังก็มีข้อจำกัด เพราะว่าเรื่องของพื้นที่เหนือศีรษะเรื่องของพื้นที่วางเท้า ตรงนี้เป็นข้อจำกัดที่เป็นธรรมดาของรถในไซส์เล็กแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่ผมชื่นชอบเจ้า 220i M Sport คันนี้เลยคือความสนุกในการขับขี่ เพราะว่า BMW เอาเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบเทอร์โบนะครับ Twin Power Turbo ของ BMW ใส่เข้าไป มันได้แรงม้า 170 กว่าแรงม้า ถือว่าขับสนุกเลยทีเดียว สิ่งที่คนอาจจะมอง ว่ามันเป็นจุดเสียก็คือเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสาร แต่ถ้ามองว่ามันเป็นจุดเด่นก็คือเนี่ยครับเวลาเข้าโค้งเวลาเลี้ยวเนี่ยมันเป็นรถที่คล่องตัวตอบโจทย์ได้ดีทีเดียว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกก่อน สำหรับคนที่ถามว่าข้อติจริงๆอย่างอื่นนอกจากห้องที่ห้องโดยสาร ผมว่าเรื่องการเก็บเสียง แต่การเก็บเสียงเนี่ยมันมักจะมากับเนี่ยเจ้ารถที่ไม่มีขอบประตูอ่ะเพราะฉะนั้นมันพึ่งด้วยเรื่องของยางขอบประตูที่เรื่องเก็บเสียงเนี่ย มันก็อาจจะเป็นปกติของรถในสไตล์นี้นะ ถ้าใครที่เคยขับรถในแบบรถสปอร์ตที่แบบว่าไม่มีรถที่ไม่มีขอบประตูแบบนี้อาจจะรู้สึกคุ้นเคยอยู่แล้ว ก็คงทำใจรับได้ แต่คนที่คาดหวังว่าโอ้โหจะต้องเงียบเชียบแล้วก็น่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ โดยรวมก็ต้องบอกว่าชอบในภาพรวมของเขาแหละสำคัญที่สุดก็คือว่าคุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของ BMW ได้ในราคา 2 ล้านต้นๆนะครับ แล้วราคานี้มันทำให้น่าคิดนะครับ เพราะว่ารถญี่ปุ่นหลายๆ แบรนด์เนี่ยขึ้นมาล้านปลายๆเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยได้ BM ได้รถยุโรปในราคา 2 ล้านต้นๆ ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยใช่ไหมครับ BMW 220i M Sport คันนี้นะครับต้องบอกว่ามองกันลึกๆแล้วเนี่ยเชื่อว่า BMW ประเทศไทย เอารุ่นนี้มาเพื่อให้เป็นตัวซีดานตัวเริ่มต้น ที่คนที่อยากจะเป็นเจ้าของ BMW นั้นเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น เพราะว่าด้วยราคาที่ถูกกว่าตัวซีรีส์3คือ 320d M Sport เนี่ยตัวนี้จะถูกกว่าเกือบ 400,000 บาทนะครับราคาของ 220i คันนี้เนี่ยอยู่ประมาณ2,100,000 กว่าบาทนะครับตัว 320d เนี่ยอยู่ประมาณ2.5 ล้าน เพราะฉะนั้นด้วยความต่างเนี่ยคนที่จะขยับไป2.5 ล้านแล้วไปเล่น 320d เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันไกลไปนิดนึงคันนี้เนี่ยถามว่าดูสปอร์ตไหมก็ต้องบอกว่าเป็นรถเก๋งซีดานที่ดูสปอร์ตนะครับแล้วก็เพิ่มในเรื่องของอารมณ์เข้ามาให้ถามว่า BMW เพิ่มอะไรอย่างเช่นเจ้าประตูทั้ง4บานที่เป็นแบบไม่มีขอบประตูนะครับที่เป็น cubeless เนี่ยคือกระจกเลื่อนเปิดปิด เปิดประตูปุ๊บลดกระจกลงไม่มีขอบประตูอารมณ์เหมือนรถสปอร์ตแต่ก่อนใส่เข้ามาให้แบบนี้บวกเข้ากับเรื่องของสมรรถนะกำลังขับเรื่องของช่วงล่างซึ่งมันขับได้ปราดเปรียวได้กระชับคล่องตัวมากขึ้น เหมาะกับคนที่อาจจะยังไม่อยากใช้ซีรีส์3แต่ในทางกลับกันเนี่ยผมอยากจะให้ลองนึกดูแบบนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณมี plan ยาวๆนะครับแล้วคุณมองว่าเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็อันนี้มันสู้ซีรีส์3ไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นซีรีส์2อ่ะคือด้วยตัวเลขของรุ่นมันก็บอกกันชัดเจนแน่นอนนะครับเพิ่มตังถามว่าส่วนต่าง 400,000 บาทเทียบกับอัตราส่วนในการผ่อนชำระผมเชื่อว่าต่อเดือนนั้นไม่ได้มากสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจะเลือก 220i แล้วขับแบบปราดเปรียวขับแบบยังวัยรุ่นอยู่บ้าง หรือจะไปเลือก 320D 330e ซึ่งบอกให้เพิ่มไปอีก 400,000 ไปอีก 600,000 แต่ถ้าลดทอนมาในเรื่องของค่างวดผ่อนชำระ มันก็ถือว่าเพิ่มแต่ละเดือนนั้นก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ เลือกทีเดียวแล้วจบไหม เพราะผมเชื่อว่าถ้าคุณเลือก 220i แล้วก็ คุณอาจจะใช้ไปสักพักหนึ่ง ถ้ามีครอบครัวแล้วนะครับ ถึงจุดจุดหนึ่งไม่เกิน 2 ปี 3 ปี คุณต้องเปลี่ยนรถแน่นอน เพราะฉะนั้นคันนี้นี่เหมาะกับคนที่อยากได้ BMW เหมาะกับวัยรุ่น นักศึกษามหาวิทยาลัย คนที่เพิ่งเริ่มทำงาน ผมว่าน่าจะตอบโจทย์น่าจะถูกใจ แต่ถ้าคิดดูไตร่ตรองดูให้ดี อยากจะได้ใหญ่นั่งสบายขึ้นมาหน่อย 320D ก็ไม่เสียหายอะไรครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ